โอเปร่าอยู่ rank เก้าจริงเหรอ อันนี้คือสืบเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยที่ผมลง สาม สิ่งที่ยังไม่เปิดเผยเกี่ยวกับโอเปร่าไป ซึ่งพอหลังจากลงคลิปเนี่ยคอมเมนต์ก็ลั่นกันมันเลย เป็นเพราะว่าในข้อแรกเนี่ยผมบอกไปว่าโอเปร่าเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผย rank ออกมา และก็มีคอมเมนต์มาแย้งว่าเฮ้ยพี่มันออกมาแล้วนะคือ rank เก้าในมังงะตอนนี้ตอนนี้ แต่มันติดตรงที่ว่ามีคนมาเถียงกลับอีกว่าเออโอเปร่าเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผย rank ออกมา แล้วก็เถียงไปเถียงมาด่าพ่อกันบ้าง ผมเนี่ยไล่ลบเมนต์ไม่ทันเลย ผมเลยคิดว่าเออกูน่าต้องมาหยุดเรื่องนี้แล้วล่ะ ถ้าบอกตรงๆเลยก็คือโอเปร่าเนี่ยยังไม่มีการเปิดเผย rank ออกมา คือจากที่ไล่อ่านเม้นต์ส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนเนี่ยจะบอกว่าเนื้อเรื่องที่บอกว่าโอเปร่าอยู่ rank เก้าเนี่ยจะเปิดเผยมาช่วงที่โอเปร่าเนี่ยไปเป็นครูสอนแทนอยู่ที่โรงเรียนบาบิลุสคือฉากที่โอเปร่าเนี่ยเดินผ่านนักเรียน เป็นฉากที่อยู่ในมังงะเล่มที่ สามสิบสอง ตอนที่ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ซึ่งน่าเสียดายที่แปลไทยเนี่ยยังไม่ออกมา ผมเลยต้องใช้ช่องทางธรรมชาตินิดนึง แต่นั่นแหละครับประโยคที่ทำให้เพื่อนๆเข้าใจผิดคือประโยคนี้เลย
There's this rumor saying that they're actually ranked at nine.
ความหมายมันคร่าวๆก็คือ จริง ๆ แล้วมีข่าวลือว่าโอเปร่าเนี่ยอาจจะอยู่ rank เก้าก็ได้นะ ซึ่งใช่แล้วครับทุกคนคำว่า rumor เนี่ยมันแปลว่าข่าวลือ เลยทำให้ไม่มีการยืนยันว่าโอเปร่าเนี่ยอยู่ rank ไหนเผื่อบางคนเนี่ยยังไม่เชื่อผมก็เลยเอาภาพต้นฉบับมาให้ดู ถึงผมจะอ่านญี่ปุ่นไม่ออกเนี่ยแต่โชคดีที่ผมมี ChatGPT ฮะผมก็เลยให้ ChatGPT เนี่ยแปลให้ และแน่นอนความหมายมันก็ออกมาเหมือนกับที่แปลภาษาอังกฤษเลย นั่นแหละครับ ทุกคนที่รู้แล้วก็ช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยนะว่าเข้าใจผิดตรงไหนกัน แต่ก็ไม่ต้องถึงขั้นพิมพ์ด่ากันนะ ถึงผมจะชอบอ่านเมนต์ก็เถอะ